ฤดูนี้เป็น ฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ใบไม้ก็จะร่วงลงเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนเช้าเนี่ย ไปกวาดใบไม้ ถ้าเป็นสมัยเป็นที่เคยบวชนะครับ ทางพระท่านเรียกว่าการกวาดตาดนะครับ ภาษาอีสานเรียกว่าการกวาดตาด คือกวาดลานวัดนั่นเองนะครับ กวาดแล้วคือกวาดพื้นที่ในบริเวณวัดนะครับ ฤดูแบบนี้มันร่วง เต็มไปหมดนะครับ อะไรเนี่ย ดูเนี่ย จิว หาเลยคุณจิวเร็ว จิวคุณจิว ช่วยกวาดเลยคุณจิว และนี่คือกิจวัตรตอนเช้านะครับ ในฤดูใบไม้ร่วงนะครับ แล้วก็ใช้ไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น ผลงานของกลุ่ม แม่บ้านนะครับ กลุ่มแม่บ้านแถวๆนี้เขาทำกันนะครับ เขาร่วมกันทำจำหน่ายนะครับ อันนี้ใช้งานมานานแล้วมันเริ่มจะขาด ผู้ชายใช้นานเริ่มจะแตกมานิดเป็นบางที่นะครับ ส่วนใบไม้ ด้านในนู้นนะครับ ใต้ต้นสักทองเนี่ย แล้วก็จะเดินไปเดินมาแล้วก็เขาจะค่อยๆย่อยสลาย เป็นปุ๋ยเองนะครับ จะไม่กวาดนะครับให้เขาเป็นปุ๋ย พอถึงฤดูฝนในหน้าฝนเนี่ยเขาก็จะมีเห็ดโคนนะครับ เกิดมานะครับ โคน ปีก่อนนู้นได้เยอะมาปีกายไม่ค่อยเยอะ ก่อนนู้นเยอะมากนะครับ ขอบคุณที่เข้ารับชมนะครับก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เมื่อกวาดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ไม้ไผ่ ทางมะพร้าวนะครับ ไม้ทางมะพร้าวซึ่ง กลุ่มแม่บ้านพากัน ร่วมกันทำขายนะครับ เพื่อเป็นรายได้เสริมในครอบครัวนะครับ คือถ้ากวาดใบมุ้งใบไม้อะไรตามพื้นนี่ ไม้กวาดธรรมดาแล้วมันอ่อนมันนิ่มนะครับ มันไม่สามารถที่จะ กวาดได้ออกได้เกลี้ยงนะสะอาดนะครับ แล้วก็จะมาดู สวนผักสวนครัวนะครับที่น้องสาวปลูกไว้นะครับ ตามภาษาผู้หญิงนะครับ ช่วงผมไม่ได้อยู่ไม่มีใครทำแปลง ไม่มีใครทำแปลงให้เขานะครับ เขาจะปลูกเล็กๆน้อยๆตามภาษาผู้หญิงนะครับ ก็พอได้เก็บกิน ในครอบครัวตลอดนะครับ เล็กน้อยๆได้เก็บไปกินกับแจ่วกับป่น นะครับ ทำเล็กๆน้อยๆตามภาษาผู้หญิงนะครับ โหระพงโหระพาสะแหน่ผักชี นะครับ คือผู้หญิงทำนะครับไม่มีแปลงให้คนขุดแปลงให้นะครับเขาว่า ทำได้ประมาณนี้ครับ บ๊ายบายก่อนนะครับคลิปนี้ครับ